สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีจะเป็นหูฟังคิตตี้เลยแบบนี้นะคะ แจกฟรีเนี่ยทั้งหมด ห้าหมื่น ชิ้นด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการใส่นะ เป็นแบบสีชมพูชมพูนะคะ มีหัวใจนะคะ แล้วก็มีน้องคิตตี้นะคะสองตัวเนี่ยอยู่ที่ด้านบนแบบนี้นะคะ โดยแบบที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย My Hello Kitty Cafe นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้ค่ะในการรับของฟรีนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นปุ่ม Limited UGC นั่นเอง ก็จะมีนะคะของฟรีเนี่ยอีก สอง ชิ้นด้วยนะ จะมีปอมปอมปูรินนะคะ แล้วก็จะมีน้องคุโรมิด้วยนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับหูฟังคิตตี้อันนี้นะคะ เราเนี่ยจะต้องทำ quest ด้วยกันทั้งหมด สี่ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมามาดูนะคะ อันนี้ก่อนนะ เป็นการใช้ emote นะคะ ทั้งหมด สาม อันที่แตกต่างกันนะคะ วิธีการก็คือด้านล่างของจอนะคะ จะมีเป็น emote นะ เราก็สามารถกดใช้ได้เลยนั่นเองนะคะ นี่เลย อันแรกนี้นะคะก็จะเป็นการวัดขนาดตัวนั่นเอง แล้วก็ต่อมานะคะเป็นการกดใช้ emote นะคะ แบบนี้นี่มีเป็นโบนะคะ ออกมาแบบนี้ด้วย แล้วก็อันที่สามนะคะจะเป็น emote อันนี้เลยนะ นี่กินพายนะคะ ชื่อเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะก็จะสำเร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการใช้ emote ที่แตกต่างกัน สาม อันนะคะ ต่อมาเนี่ยเรานะคะก็จะต้องเป็นเจ้าของนะคะ เป็นเจ้าของธีมคาเฟ่ที่มันเป็น Hello Kitty นั่นเองสามารถซื้อได้นะคะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนี่นะคะ ก็วิ่งไปนะคะ นี่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะคะ เราสามารถยืนไปเหยียบนะคะ เราก็มาดูเป็นธีมคาเฟ่ได้เลย โดยตรงนี้นะคะเราเนี่ยจะต้องสะสมเพชรให้เพียงพอนะคะ ทั้งหมด สองพันห้าร้อย เพชรค่ะ เพื่อเอามาซื้อธีมคาเฟ่อันนี้นะคะ เป็น My Hello Kitty นะคะ เป็นอันนี้เลยนะโอเคค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับ quest อันต่อมาเนี่ย ตรงนี้นะคะเราเนี่ยจะต้องสะสมเพชรให้ได้ทั้งหมด สี่พัน อันนะคะ ในระหว่างอีเวนต์นะ ซึ่งเรานะคะจะพาไปดูว่าสามารถเก็บเพชรนะคะ ได้จากตรงไหนบ้างนะคะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยก็จะมีนะคะเลื่อนขึ้นมาเนี่ยเลื่อนออกมานะคะ จะมีเป็นเป็นปุ่มนะคะ เป็นพวก quest ต่างๆนะคะ จะเป็นอันนี้เลยนี่นะคะ ที่มันเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอันนี้นะ เสร็จแล้วนะคะก็จะสามารถดูได้ค่ะ พวก quest ตรงนี้นะคะ จะมีพวก task รายวันนะคะ แล้วก็ main task เนี่ยเมื่อเราทำสำเร็จนะคะ ก็จะได้พวกเพชรอะไรแบบนี้เนี่ยมาด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในการเก็บเพชรอีกอันนึงนะคะ เราเนี่ยจะต้องเข้าไปในเมืองนั่นเอง เพื่อไปเก็บเพชรนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยมาดูตรงนี้นะคะ นี่เลย อันนี้นะคะเราเนี่ยจะต้องใช้ photo booth นะคะ แตกต่างกัน สอง อันนั่นเอง ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็น photo booth นั่นเองนะ สามารถเดินเข้ามาใกล้ๆนะคะ กดที่ตัว E ได้เลย ก็จะเป็นการถ่ายรูปนั่นเองนะคะ กดนะคะแชะนะคะ นี่ชื่อถ่ายรูปนะคะ กดที่ด้านขวาตรงนี้นะ ปุ่มเขียวๆค่ะ เรียบร้อย ถ่ายรูปเรียบร้อยนะคะ ก็กดปิดได้เลย ก็มาดูที่ quest นะคะ มันก็จะขึ้น หนึ่งทับสอง นั่นเอง อีกอันนะคะ เราเนี่ยจะต้องไปหา photo booth นะคะ ที่ไม่ใช่อันนี้นะ อีกอัน คาดว่าอยู่ในเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปเลยนะคะ นี่เลย บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราสามารถเดินไปได้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะไปในเมืองนั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวรอ map โหลดก่อนนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาในเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บริเวณตรงนี้ก็จะมีเป็น photo booth นะคะ นี่ใกล้ๆกับบันไดเลื่อนนะ ก็เดินเข้ามาใกล้นะคะ กดที่ตัว E ได้เลย ก็เป็นการถ่ายรูปนะคะ แชะนะคะ นี่กดปุ่มสีเขียวแล้วก็ปิดได้เลย quest ก็จะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยสำหรับการถ่ายรูปนะคะที่ photo booth สองที่นะ ต่อมานะคะย้อนกลับมาที่การเก็บเพชรนะคะ ในการเก็บเพชรตรงนี้เนี่ยเราสามารถเก็บนะคะ โดยการขึ้นไปที่ด้านบนนะคะ เขาจะมีเป็นพวกกล่องของขวัญนะคะ ให้เราไปเก็บได้ด้วยนะนี่กดที่ตัว Q นะคะ เพื่อเป็นการขึ้นสเก็ตบอร์ดแล้วก็วิ่งไปนะคะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นกล่องเนี่ยตามพื้นนะ เดี๋ยวเราจะต้องหาหานะคะ เป็นกล่องตามพื้นเนี่ยที่เยอะแยะเลยค่ะ กดตัว F นะคะ เพื่อเปิดนะ เป็นการลุ้นนะคะว่าเราจะได้รับเพชรหรือเปล่านะคะ อันนี้เนี่ยไม่ได้เพชรนะคะ ก็ไปเปิดกล่องต่อๆไปได้เลยนะคะ นี่อย่างอันตะกี้นะคะ เราได้เป็นเหมือนเป็นแก้วน้ำนะคะ เป็นน้ำเพิ่มพลังมานะ นี่กดตัว F เลย เพื่อเป็นการลุ้นนะคะ นี่ได้เป็นเพชรเพิ่มมาด้วยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยได้ สามสิบสี่ เพชรนะคะ ก็สังเกตว่ามันจะมีนะคะเป็นกล่องสีชมพูเนี่ยกล่องคิตตี้นะคะ ตามพื้นเยอะแยะเลยสามารถวิ่งได้ทั่ว map เลยนะคะ แล้วก็ไปตามเก็บกันให้ครบนะคะ ทั้งหมด สี่พัน diamond ค่ะ แล้วหลังจากที่เรานะคะเก็บได้เยอะๆแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะ เอาไปซื้อธีมคาเฟ่คิตตี้ด้วยนะ ทั้งหมดเนี่ยใช้ประมาณ สองพันห้าร้อย เพชรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เลยทำให้ได้นะคะ แล้วก็เป็น ห้าหมื่น คนแรกค่ะ เมื่อทำสำเร็จนะคะ สามารถกดปุ่มเคลมตรงนี้เนี่ยเพื่อรับของฟรีกันไปได้นะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันนะคะบ๊ายค่ะ